เทศบาลเมืองหัวหินได้ประชุมพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ตามคำสั่งเทศบาลเมืองหัวหินได้แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองหัวหิน โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานกรรมการเมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ห้องประชุมนเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหิน มีรองนายกเทศมนตรีเป็นกรรมการ สมาชิกสภาเทศบาลที่สภาคัดเลือกจำนวน สาม คน คือนายชีพสุขศรีรองประธานสภา นางสาวนงลักษณ์พดุงทศ และนายอมรพัฒน์ทองสมาชิกสภาเทศบาลและผู้ทรงคุณวุฒิที่ผู้บริหารคัดเลือกจำนวน สาม คน เป็นกรรมการ คือนางอุบลพึ่งแพง นางสาวณัฐวรรณมิตรดี และนายวรพจน์นพรัตน์ มีผู้แทนส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ที่ผู้บริหารคัดเลือกจำนวน สาม คน ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหัวหิน ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ และผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน มีผู้แทนประชาคมเมืองที่ประชาคมเมืองคัดเลือกจำนวน หก คน เป็นกรรมการคือพลตำรวจตรีอนุสรณ์สุศิริ ดาบตำรวจบุญมานามวิบูลย์ ดาบตำรวจเรืองเดชชัยสิงห์ นายทวีคูณสุขหอม ดาบตำรวจสุชาติอนุชาติ และนางสมรศรีคล้ายทอง มีปลัดเทศบาลเมืองหัวหินเป็นเลขานุการ และผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ เป็นผู้ช่วยเลขาธิการ เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น เพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ต่อมาประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าตามหนังสือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ปค ศูนย์ศูนย์สองสามจุดสามทับหนึ่งสี่เก้าแปด ลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เรื่องยกเว้นการจัดทำประชาคมท้องถิ่น กรณีการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จากนั้นที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว โครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจยุทธศาสตร์ที่สาม ส่งเสริมและพัฒนาการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และยุทธศาสตร์ที่ห้า ส่งเสริมและพัฒนาการบริหารงานและบริการ และร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น เปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ยุทธศาสตร์ที่ห้า เพื่อรวบรวมเสนอคณะกรรมการท้องถิ่นต่อไป โดยในที่ประชุมเห็นชอบในการจัดทำแผนพัฒนา
ทั้งหมดสี่วาระนะครับ ห้าวาระรวมวาระหยุดด้วย